สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ Kongens Utsikt นะครับ หรือ Kingview วันนี้ผมจะมาเดิน สองจุดแปด กิโลเพื่อขึ้นเขานะครับผม เรามาชมบรรยากาศรอบๆทางขึ้นกันนะ นี่คือทางขึ้นนะครับผม นี่คือเนินแรกนะครับ ผมขึ้นเนินแรกได้แล้ว นี่กำลังจะไปเนินต่อไปนะ วิวเริ่มสวยขึ้นละ สภาพเมือง สภาพผมก็อย่างที่เห็นนะ โอ้ เหนื่อยมากสำหรับคนอ้วน ลุยกันต่อ ตอนนี้ผมเดินมาครึ่งทางแล้ว ตอนนี้แวะน้ำตก ว่าจะเข้าไปดูชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ เราไปดูกัน นี่คือทางที่ขึ้นมา ส่วนนี้คือป้ายไปทางน้ำตกนะครับผม เราจะลงไปเดินเล่นกัน ทางลงไปลำบากมาก ต้องระวังดีๆ แล้วก็มาถึงจุดแวะชมน้ำตก นี่นะครับผม เป็นเหวลงไปนะครับ ใช่ อืม ตรงนี้ลมเย็นมากเพราะน้ำไหล ว้าว รู้สึกหายเหนื่อยเลย แต่ก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนเดิม เพราะว่ามันสูง เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนนะ ยังไม่ถึงจุดชมวิวนะ นี่อยู่แค่ข้างล่าง ตอนนี้กลับมาทางหลักแล้วนะ ไป ลุยกันต่อ หนทางยาวไกล มีคนถามว่าคิดยังไงถึงมาเดินขึ้นเขาครับ คิดสั้นครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะ ที่เดินขึ้นเขาคนเดียว สาเหตุเหรอ ผมตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาโตมากับธรรมชาติภูเขา เขาเดินขึ้นเขาไม่เป็นเรื่องปกติเลย แต่สำหรับผมไม่ ผมก็เลยอยากลองดูว่า ถ้าผมอยากใช้ชีวิตแบบนั้นผมก็ต้องแข็งแรงกว่านี้ แข็งแกร่งกว่านี้ เขาสอนให้ผมเรียนรู้ชีวิตนะ บางครั้ง เปลี่ยนชีวิตผมไปเลย แล้วผมก็เลยต้องมาพยายามแบบนี้ เพื่อที่วันหนึ่งผมไปเดินเที่ยวกับเขา ผมจะได้มีแรงเดินอยู่ข้างเขา แต่ตอนนี้ไม่ ผมยังเดินไม่เก่ง ผมยังเหนื่อยอยู่ ผมจะพยายามทำให้ได้ สู้ๆตอนนี้ผมก็ถึงข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะหาทางเดินขึ้นไปจุดชมวิวนะ ตอนนี้เราอยู่โรงแรม โรงแรมนี้อยู่บนเขา เป็นโรงแรมคล็อกเก้นนะ ยังไม่เคยมานอนแต่ก็น่าสนใจอยู่ ถ้าช่วง winter ได้มาก็ดี เหนื่อยมากเหลืออีกหนึ่งกิโลนะ จะถึงจุดชมวิวแล้ว ผมก็ทำได้เหมือนกัน คนอื่นเดินได้ ผมก็ต้องเดินได้ อาจจะช้าหน่อยแต่ถึงแน่ มีคนเคยบอกผมไว้ ไปลุยกัน อากาศข้างบนค่อนข้างหนาว แต่พอเดินไปเรื่อยเหงื่อออกมันก็โอเคขึ้นละ อีกกิโลนึง หนึ่ง หนึ่งกิโลครึ่ง ตามป้ายบอก ผมก็จะถึงจุดชมวิวแล้ว ทำได้ เราต้องทำได้ เย่ฉันมาทำอะไรที่นี่ ใกล้ความจริงแล้ว อยู่ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ผมใช้เวลาเดินขึ้นมาทั้งหมดชั่วโมงครึ่งนะ สำหรับคนปกตินะ แต่สำหรับผมน่าจะ สองชั่วโมงได้ เพราะว่ามันมีลุงคนหนึ่งเขามาวิ่งออกกำลังกายเขาขึ้นมาทีหลังผม แล้วตอนนี้เขาลงกลับไปแล้วอะใกล้ถึงความจริงแล้ว อีกนิดเดียว ผมต้องทำให้ได้ เอ๊ะ ใครบอกใกล้ถึงแล้ว เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นวิวเลย หลงหรือเปล่านะ ใกล้ความจริงละ มาถูกทางแล้วใช่ไหม คงงั้นแหละมั้ง ใกล้ถึงแล้วนะ ของแท้ มีสัญลักษณ์บอกตอนต้นไม้นะ แค่เดินตามสัญลักษณ์นี้ไปนะ ไม่หลง แต่ทำไมผมหลงวะ เธอ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้นะ นี่คือก้าวเล็กๆของเรา เราได้มาถึงแล้ว
You made it.
Yeah, I got it.
Yeah. Just be careful when you're going down.
Okay, that's slippery. Okay.
Go that way, maybe see there is this, you can hold your hands on.
Okay. Yeah.
Are you traveling around or are you from Norway?
I'm stay here
You stay here?
in Honefoss.
Ah, yeah. You live here?
I, yeah.
Ah, okay.
I come to exercise.
Ah, yeah. Same as me.
Yeah. Yeah.
Same as me.
Good exercise here.
This is the best.
Yeah.
This is the best exercise, yeah. Okay. Have a nice day.
Have a nice day too.
Yeah.
ทางลงก็ลำบากหน่อย นี่เจอเพื่อนร่วมทางนะครับ ชิวๆ โอ้ นี่มันบ้าไปแล้ว <laughs> จะร้องไห้ ผมทำได้นะ สองจุดหก กิโลเมตร ผมทำได้ <sighs> ผมมาถึงนี่แล้ว ขาลงนี่โดดร่มกลับเลยได้ไหม ผมไม่อยากเดินกลับไปแล้ว ไม่ไหวจริงๆ ทุกคนดูนี่สิ นี่คือวิว ที่สูงที่สุดของเมืองนี้ โอ้ มันช่างดีแล้วแบบ มันสุดยอดไปเลยนะ การขึ้นมาที่เนี่ยเหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริงๆ แต่พอได้พยายามแล้วได้มาเห็นอะไรแบบนี้คือที่สุดเลย ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วทำไมคนเรา ถึงชอบแบบท้าทายความเหนื่อย ผมพูดไม่เก่งหรอกผมก็อธิบายไม่ถูก แต่พอได้มาเห็นเองแล้วผมเข้าใจทุกอย่างเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกแล้วที่ผมมาที่เนี่ย ทั้งๆที่ผมอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปีแล้ว ผมไม่เคยสนใจเลย ผมอยู่แต่ในเมืองเที่ยวเตะ พอได้มาใช้ชีวิตนอกเมืองอยู่บนป่าภูเขาอ่ะ ผมรู้สึกแตกต่างออกไปนะ ผมทำได้แล้ว เย้ ขาแล้วกลับจะกลับยังไง ไม่อยากเดินแล้ว มันดีมากเลยทุกคน เป็นอะไรที่ผ่อนคลายมาก อยากจะอยู่ตรงนี้นานๆนะ แต่บรรยากาศมันสุดๆเลยหนาวมาก ผมถลายลงไปทางนี้เลยได้ไหมเนี่ย ขากลับนี่ผมจะไม่ถ่ายแล้วนะ เพราะผมจะหอบสังขารผมกลับลงไปข้างล่างให้ได้ เพราะตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้ว มันก็เย็นแล้ว เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็หมดแล้ว ประมาณบ่ายสาม ช่วงนี้เป็นเดือนพฤศจิกา หิมะจะตกแล้วนะ อาทิตย์หน้า ผมก็ต้องขึ้นมาก่อน เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็น แล้ววิวมันสวย ตอนแรกถ้าผมมาเช้ากว่านี้น่าจะมีหมอก แต่ตอนนี้แดดมันออกมากแล้ว หมอกมันเลยก็เลยไม่มี ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ